วัตถุดิบหลักเลยค่ะ ก็จะเป็น มะนัดนะคะ หมากนัดหรือว่าสับปะรดนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูดต้นหอมผักชีค่ะ สิมีเนื้อไก่ด้วยค่ะ หลายหลายซื้อมาไก่ตัวหนึ่งเต็มกระโตกหนึ่งค่ะ ค่ะ จัดการปอกสับปะรด ตอนนี้น้ำเดือดแล้วค่ะ เราก็สิเอาไก่มาใส่ เอาเนื้อไก่ลงไป เติมเกลือจ้า ใส่เกลือลงไป น้ำปลา ใส่น้ำปลาลงไป กลายในจักหน่อยค่ะ เพราะว่า เต็มหม้อเลย ผงนัวค่ะ เราก็ค่อยตักฟองมันออกเลยค่ะ ฟองที่ไม่พึงประสงค์ นะคะ ว่าเขาเป็นยังไงบ้าง ว้าว หอม ทีนี้ก็จะเอาสับปะรดมาใส่แล้วนะ ก็เอามักนัดนั้นลงไปด้วยค่ะ ใส่สับปะรดลงไปนะคะ ประมาณ หน่วยครึ่งเลยค่ะ ซื้อมาสองหน่วยหั่นแล้วก็คือ เอาใส่ กะเอาค่ะ หน่วยครึ่ง นี่ค่ะ ในหม้อเขาก็จะเป็นแบบนี้ด้วยค่ะ เอาฝาหม้อมาปิดไว้แล้วก็ปล่อยไว้ให้น้ำมันเดือดอีกรอบหนึ่งก่อนค่ะ เขาเป็นไงบ้าง ว้าว หอมมาก เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็จะชิมดูขั้นตอนสุดท้ายแล้วค่ะ อู้เห็นไหมคะควัน อร่อยค่ะ อร่อยมากเลย อร่อย ยกพี่เขาลงแล้วนะคะ ก็ใส่ต้นหอมผักชีโรยลงไป